มาติวสอบความถนัดสถาปัตย์ Tpat4 กันนะคะ โจทย์ข้อนี้เนี่ยเป็นข้อสอบที่อยู่ใน part ที่ 3 เรื่องของ construction แล้วก็วัสดุนะ ซึ่งโจทย์ข้อนี้จะถามเรื่องวัสดุการปูพื้นนะคะ ถามว่าข้อใดเนี่ยเหมาะสมที่สุดกับการนำไปใช้ เรามาดู choice กันทีละข้อนะ เขาจะเลือกใช้กระเบื้องผิวเรียบสำหรับปูพื้นห้องน้ำ จะดีไหมนะ ติดไว้ก่อนละกัน พื้นหินอ่อนสำหรับห้องครัว ไม้ engineer นะคะ ทุกคนรู้จักไม้ engineer ไหมสำหรับห้องนอนนะ แล้วก็พื้นกระเบื้องยางลายไม้ กระเบื้องยางลายอะไรก็ได้ทั้งนั้นแหละเนาะ เหมือนกันสำหรับปูพื้นระเบียงด้านนอกนะคะ แล้วก็กระเบื้องดินเผาสำหรับปูพื้นห้องน้ำ เดี๋ยวเรามาอธิบายคุณสมบัติของวัสดุทีละข้อกันนะ ใน choice นี้นะคะสำหรับห้องน้ำเนี่ยจริงๆควรจะเลือกกระเบื้องที่มีผิวหยาบนิดนึงเพื่อไม่ให้ลื่นนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตัดออกก่อนละกัน ห้องครัวเนี่ยการปูพื้นหินอ่อนไม่ใช่กระเบื้องลายหินอ่อนนะทุกคนเป็นหินอ่อนจริงๆแบบของแท้ ซึ่งหินอ่อนเนี่ยค่ะชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นหินอ่อน เขาไม่เหมาะกับกรดด่างนะคะ เขาทนน้ำมันหรือกรดด่างไม่ค่อยได้นะทำให้เราไม่ควรที่จะใช้หินอ่อนแท้ๆมาในห้องครัวเลย ไม่ว่าจะเป็น top เคาน์เตอร์หรือพื้นอะไรก็แล้วแต่นะคะ ไม่เหมาะสมเลย เพราะฉะนั้นข้อนี้ตัดทิ้งนะคะ พื้นไม้ engineer ทุกคนรู้จักพื้นไม้ engineer ไหม พื้นไม้ engineer เป็นการนำไม้ เป็นไม้จริงนะ แต่ว่าคุณภาพอาจจะต่างกัน เช่น คือมันจะมีเหมือนเป็นตัว top ด้านบนเนาะ เดี๋ยววาดแยกสีให้ดู อันนี้จะเป็นพื้น top ที่โชว์ลาย ซึ่งก็อาจจะเป็นไม้ที่แบบลายสวย เช่นไม้สัก ไม้ที่แพงๆหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ เป็นไม้จริง แล้วก็ข้างล่างเนี่ยจะใช้เป็นไม้ที่มันคุณภาพต่ำราคาถูก อาจจะเป็นไม้ยางหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่เป็นสีม่วงเนี่ย แต่ว่าทั้งแผ่นอันเนี้ยคือเป็นไม้จริงทั้งหมด เพราะฉะนั้น texture การเหยียบการอะไรอย่างเงี้ย รวมถึงอุณหภูมิ ก็จะได้เสมือนไม้จริงเลย แต่ว่าราคาเนี่ยจะถูกกว่าการใช้แบบไม้สักเต็มแผ่นสมมติถ้าเทียบกันนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยจะเป็นเหมือน finishing บางๆ อยู่ข้างบนแค่นั้นเองนะคะ แต่ว่าคุณสมบัติทุกอย่างก็ยังเป็นเหมือนไม้ทั้งหมด ซึ่งอันเนี้ยฟังดูดี เพราะว่าห้องนอนอ่ะควรปูพื้นไม้นะ เวลาเราเปิดแอร์มันจะได้ไม่เย็นมากเนาะ เวลาเหยียบอย่างเงี้ยค่ะ ติดไว้ก่อนนะ แล้วก็กระเบื้องยางลายไม้นะคะ กระเบื้องยางเนี่ยเป็นกระเบื้องก็คือเหมาะสำหรับ interior เท่านั้น ไม่สามารถปูด้านนอกได้นะคะ เพราะฉะนั้นเอาออก พอข้างนอกเนี่ยมันโดนน้ำ โดนฝน โดนแดดเยอะเกินไป กระเบื้องยางมันจะมีความยืดหดตัวค่อนข้างสูงนะ ถ้าไป outdoor ส่วนกระเบื้องดินเผาสำหรับปูพื้นห้องน้ำก็